ผู้หญิงเหลือกี่คน
คู่พอดี
สองสองสองพอดี
สองผู้หญิงเหลือสองเฮ้ย
ปีละสอง ปีละสาม
แกเป็นตัว
ไม่ไม่ใช่สิถาม
แม่
นี่ก็เชื่อไปด้วยเลยตกใจเลย
หนูก็มองเลย
อ่าจับคู่ในนี้คู่กันละ
พี่เลยสาม
เต๋าคชาคู่กันอ่าต้นเจมคู่กัน
ครับ
อ่า
จับคู่ฝ่ายสุขฝ่ายชนะแยกออกมาฝ่ายชนะครับเอาละครับชนะของมาตรงนี้เลย
เฟรมแมวจับคู่ อ่าชนะอยู่ฝ่ายข้างพี่เดียว
อ่าชนะฝั่งโน้น
ชนะชนะมานี่ชนะมานี่
อ่าแพ้มาฝั่งอ้อนชนะอยู่ฝั่งพี่เดียวอ่าโอเค ตกลงกันนี้ โอเคแพ้อยู่ฝั่งนี้นะคะแพ้นั่งเลยค่ะน้อง
มามาอันนี้แพ้ชนะยังไม่มีผลเลยนะครับแค่จับกลุ่มเฉยๆ
เอาจริงเหรอแล้วตกลงยิงฉุบกันยังหรือว่าเฟรมมันหาเรื่องไปอยู่ข้างเดียวกับแพรวา
อ่า
ยิงฉุบกันยังอ่ะยิงฉุบกันยัง
เฟรมครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับผม ผมจะไม่ให้คุณนั่งใกล้สาวนะครับวันนี้
ผมผมไปนั่งตรงนู้นกันแล้ว